สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องแม่ใหญ่บ้านสวนนะคะ วันนี้เอาว่านกวักพระพุทธเจ้าหลวงมาให้ชมนะคะ หลังจากที่ปลูกไปแล้วประมาณ 3 สัปดาห์กว่าๆเกือบ 1 เดือนนี่แหละนะคะ มาดูวันนี้ บางต้นก็สวยแล้วนะคะ ติดโตสมบูรณ์หลายต้นแล้ว แล้วก็มีบางต้นได้แตกหน่อแตกกอแล้วนะคะ แต่ว่ามาดูปรากฏให้ระวังเนี่ย ถ้าไม่เดินดูนะ แม่ใหญ่แอ๊กมาเดินดูช่วงใกล้ค่ำนะคะ ผลปรากฏว่าใบแหว่ง <laughs> ดินยุบ นี่หายไป กระถางนี้กำลังจะแตกกอแล้วนะคะ หลายยอดออกมาพอสมควร ผลปรากฏว่าเจอแล้วนี่ไง ตัวการสำคัญที่ทำให้ใบหายยอดหายใบหัก นี่มาเกาะอยู่เนี่ยดำๆนี่ใช่เลยนะคะ แม่ใหญ่จะเขี่ยดูเพราะว่าวันก่อนเห็นใบมายาวเป็นคืบแล้วหายไปนะคะ นี่ก็กำลังจะออกใหม่ นั่นไง เดี๋ยวขอเขี่ยดูก่อนนะคะ ตั้งกล้องไม่รู้จะตรงไหมเนี่ย <laughs> นั่นไงมีเขียวๆอ่อนๆมาแล้ว แล้วก็นี่ตัวสำคัญ เดี๋ยวจับดูเอาออกมา ไม่กินต้นไม้เขา ไม่กินต้นไม้แม่ใหญ่ ตัวปุ้งตัวหนอนไม่รู้หนอนอะไรนะคะ เอาออก นี่วันก่อนเห็นยาวเป็นคืบแล้วมียอดหนึ่งขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวขอเขี่ยดู เขี่ยหาก่อน ไม่เจอนั่นไง ขาวๆเล็กๆเนี่ย เหลือแต่ตอ นี่ไง กระถางนี้แม่ใหญ่เอามาปลูกหัวแก่จัดหัวใหญ่นะคะ ออกมาพอดีเขากำลังจะแตกหน่อแล้ว เอามาปลูกไม่นานก็แตกหน่อเลยนะเนี่ย นี่เห็นไหมแตกกอออกมาเนี่ย แต่มาดูเสียดายนะคะ หนอนกัดไปหมดแล้วนี่ใบทั้งหลาย อันนี้แตกกอเพียบเลย อันที่ปลูกนานที่สุดเนี่ย เห็นไหมใบแหว่งหมดแล้ว ไม่ค่อยสมบูรณ์ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ปลูกว่านแบบนี้หัวแก่จัดแล้ว หัวยังอยู่สมบูรณ์ เดี๋ยวก็แตกกอมาใหม่เรื่อยๆ ออกใบมาใหม่เรื่อยๆ เห็นไหมคะ นี่2แผลเลย โดนกัดไปแล้ว มีกระถางนี้ ยังสวยหน่อย ปลูกวางห่างเพื่อนๆ สงสัยหนอนกระโดดมาไม่ถึง ตั้งกลางงานอยู่ตรงนี้สวยเลย ยังมีกัดเหมือนกัน <laughs> นึกว่าจะปลอดภัย แม่ใหญ่เอามาให้ชมนะคะ หลังจากที่ปลูกไปผ่านไปประมาณ 1 เดือนเนี่ย ออกใบมาใหม่แตกหัวแตกกอเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่านกวักพระพุทธเจ้าหลวง ไม้มงคลที่น่าหามาปลูกนะคะ ปลูกไว้เสริมทรัพย์เสริมบารมี เป็นไม้เก่าสมัยโน้น รัชกาลที่ 5 ชอบปลูกเอาไว้ ชอบ ท่านบูชาอย่างมากนะ ใครๆก็เรียกว่าพระเจ้าอยู่หัวว่าพระพุทธเจ้าหลวง จึงได้ชื่อว่านตัวนี้ ว่าว่านกวักพระพุทธเจ้าหลวงนะคะ